ไปแล้วไปแล้ว ทานหลุดใส่บูอันแนวก้นอันนี้มันเฮียไปใส่เห็นบ่ยาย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 เห็นหยังกัดเร็ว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 กัดกันแล้ว เอาแม่ยาย มานี่ดู อะไรอ่ะลูก ไหนใครทำ ไหน นั่น ไม่ต้องนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่จะเจ็บไม่เจ็บเลยไม่เจ็บรู้อยู่ว่าไม่เจ็บ มึงโอ้ เออ ทุบหนู เออหนูตัวใหญ่จัดการหนูให้น้องหน่อยลูกจัดการหนูให้น้องหน่อย นี่เห็นไหมเนี่ยเป็นพี่เห็นไหมนั่น ดูพี่เขาทำ ดูพี่เขาทำเอาเช็ดน้ำตาให้น้องหน่อย ยายยายยายไปยายเจ้า ยายไปยายยายคอยรู้อยู่ว่าเจ้าอยู่นี่ อันยายบีบ่อยู่ว่าเป็นจังซี่ค่ะคือซ้ำไหนคือแล้วเลย มานี่มานี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาคุบเสร็จเอาเช็ดน้ำตาให้น้องแล้วกะ เช็ดน้ำตาให้น้อง อ้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะ เอ้ยไหนดูยายหนูตัวไหนตัวใหญ่เหรอลูก โอ้ยหนูหนูมายาย พี่น้องเพชรคุณพี่พลอย เอาไม้มาตีหนูเร็วไม้มาตีหนูให้น้องหน่อยเร็วๆเนี่ยตรงเนี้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 ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย คิวเลยลูกคิวเลยเอาจัดการให้น้องหน่อยลูกจัดการให้น้องหน่อยไม่ต้องไปสิงตาเบิ่งเขานี่ นี่นี่นี่ นี่ตีเลยลูกตี เห็นไหมมีไหมลูกมีไหมมันวิ่งไปทางไหนลูก หนูตัวใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่มากเลยเนาะ หาหนูโอ้วิ่งหาหนู นี่ยังไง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 อยู่ในขาในเล็บหนูมีไหมว้าย อ๋อตัดเล็บอะไรไม่เข้าเลยเนี่ยยายตัดเล็บอะไรเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ดูสิเขาเป็นอะไร จ้าขอโทษจ้า โอ้ย เป็นน้ำหาจุดไหนนะแต่ว่ามัน อ๋อโอ้ยหนู หนูตัวใหญ่ ไม่ต้องอุ้มนะไม่ต้องอุ้มนะ ยายบี ยายบีไม่ต้องอุ้มนะ ไม่อุ้มก็ปล่อยมาสิคะมานี่สิ ฉันรู้อยู่ พามาจูงมาจูงแขนมา จูงแขนมาแล้วมาเบิ้งอันนี้วางสิ มานี่มานี่ เก่งมากเก่งมากอย่างนั้นแหละโอเคโอ้ดอกไม้สวย โอ้อันนี้ได้มะขามขอบคุณมะขามนะคะ ขอบคุณดอกไม้สวยๆสวยมากเลย มันมีช่อเดียวเหรอลูกมีช่อเดียวเหรอมายายแบ่งให้มา มายายแบ่งให้นะ มาให้ยายแบ่งให้มา อุ้ยไม่ได้หรอกหนูแบ่งไม่ได้เพราะว่ามันแข็ง ยายแบ่งให้นะ อึบอึบโอ้ ยายเอามะขามให้อีกลูกหนึ่งสิ นี่ไงได้แล้วลูก มายายแบ่งให้ได้เนี่ยอุ้ย มะขามมะขาม เอาแกะใส่นี่นะแกะใส่นี่นะเปลือกมันน่ะใส่กระดาษนี่มันจะนี่เอบีจะไม่ได้เก็บนี่ เก่งมากนั่นนะ โอ้ จ้านี่พี่ เก็บใส่ตรงนี้ เก่งมากเก่งมาก เก่งมากแกะใส่เลย แกะใส่เลยนะ โอ้งูใหญ่ไล่เขาอะเห็นไหม เห็นงูใหญ่ดูลุงวิทย์สิ <laughs> ลุงวิทย์ไปอาบน้ำเลยลุงวิทย์ไป
ไปอาบน้ำไปทำงานแล้ว โอ้ กินอะไร
กินขาม กินขาม
ป้าลุง
กินขามค่ะ เดี๋ยวเขาแกะนะ บอกลุงว่าอย่างไร แกะได้นะแกะได้ แกะได้นะ เก่งมากบอกก่อน
ค่ะ ให้ลุง
หอมแต่ว่าเอาหน่อยนะพี่ แกะได้ไหมแกะได้ไหม โอ้มันไปเอาทิชชู่คอยบอกว่าเอาทิชชู่แกะใส่มันไปเอาไม้มาแกะตั้งหากคนละอัน เก่งมากเก่งมาก
อ่านตื่นยัง
ไม่มีใครตื่นสักคนเลย เนี่ย พอดีใกล้เขาจะนอนแล้วเนี่ยก็เลยแบบไลฟ์สดสักหน่อยสิ
เอาไม่ต้องไปกวนเขานั่งลงเขานั่งไม่ตื่นให้เขานอนก่อน
สวัสดีค่ะ อาชียังไม่ตื่นเลย ลุงวิทย์งะให้หน่อย งะงะงะ เดี๋ยวนะ เอาขากล้องใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่งนะคะเอาอีโป้ออกเนี่ย ทีนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวใส่ก่อนแยกลงก่อน สักครู่นะคะ ลง มีแต่นโทรมา <laughs> ยายว่ามึงเจ้าสิออกมาง่ายบ่ลูกออกมาเอาลูกร้อนท่านได้ตื่นอยู่ ไปวางสิ แม่มึงนี่ เขาคือว่าสิมาพะนะเอาจักเร็วแม่บัดนี้
เรื่องของยุวันเขาไม่ให้กันวันทำไม เขาเลยมาตอบว่าเขาจะไปหาหมออยู่
เออฉันสิไปหาหมอสิไปทัด แล่นไปพุ่นไหมโพสพิสัยมันไกลๆนะ ไปหา บัดนี้เพิ่นเฮ็ดอัน ต้ม ปลา
ไปยางเลย
เออปลาย่างเฮ็ดน้ำยาไว้
ไป ไม่ต้องไปเลยลุงยังไม่พาขึ้นไปเลยอาร์ตยังไม่ได้นอนเลยอาร์ตเพิ่งนอน เดี๋ยวให้อาร์ตนอนก่อน โอเคไหม
ยายยังบ่ทันได้นอนน้ำมูอยู่นี่เห็นมัน
เดี๋ยวลุงเราขอพี่รถก่อน
ยายนอนหน่อยๆ
เดี๋ยวเรารออยู่นี่ลุงเราตังค์มาให้นะตังค์ให้ลุงนะโอเคไหมคะ
มานี่กันมานี่กันเร็วอย่าไปกับลุงวิทย์นะมันร้อนนะ ข้างนอกมันร้อนนะ ร้อนนะคะ โอ้ยเสื้อหลุดแล้วยายมัดเสื้อให้หน่อยข้างหลังอ่ะ มา เร็ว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  ขันห้านยายเห็น อืมสิ เพิ่นขันยายตีกันเพิ่นแลนถึงทางนี้บียายก็ว่าไม่ไป กลับขึ้นมา เขาหาหมูเกิน มาย้ายตรงไหนมั้ง อุ้ยแมงอะไรจับอยู่เสื้อน่ะ เนี่ย อ้าวอ้าวตาตื่นแล้ว ตาตื่นแล้วเข้ารอคิวเลยทีนี้ เข้ากะเลยทีนี้ โอ้ยลูกว่าให้ไปซื้อยังมาติด กระจกพี่น้อง กระจก อันนี้มันค้นไปดึงประตูแล้วมาต่ำท้ายรถลูกเลย ตูวัดหนักๆมันก็ใส่กับกระจกพอดีเนาะ มันก็เรียบร้อยทั้งตัวกระจกแตก บัดนี้คัน แล่นไปก็สิคูนคันบ่หาแนวติดไว้ สิได้ขี่ลงกรุงเทพเฮ็ดอยู่กรุงเทพพุ่นตัว โอ้ย จะกินกล้วยจับแล้ว ก็กินเลยนะไปอุ่นใส่ถ้วยแล้วก็เวฟกินเลย ข้าวอยู่ในตู้เย็นแกงผักหวานแกงอะไรไม่มีใครกินก็เลยไม่ทำ เยบีก็เลยไม่ทำให้ เพราะไม่มีใครมีแต่คนนอน วันนี้เลขมันนั่น1817ปีไก่ออกดิ ไปรับตรงนี้ล่ะ เอาก็ไปน้ำเด็กน้อยมื้อนี้ก็ไปน้ำเด็กน้อยมื้อนี้มาใหม่ๆอันนี้รถสังกะสีได้ลมทับ เด็กน้อยเขานั่นกัน ซื้อบ่อยอยู่พอดีพอดีตอนตก ปีนี้ก็เอาอีกคือเก่าอยู่เอา
เนี่ยขาเนี่ยอาจารย์
จะออกค่ะเบอร์เลขเก้าซะบ่
เอาเปลี่ยน
เนี่ยอย่าลูกโอ้ยอย่าเตะกันสิใครทำอ่ะ อย่าเตะกันลูกไม่เอา มาไม่มีมาทิ้งตรงนี้มาทิ้งตรงนี้มาขยะมาทิ้งตรงนี้เร็ว กินอันนี้ละเขาของน้ำนี่ เก็บของน้ำก้อยกับเขาของน้ำแล้วเรียบร้อยหมดทุกคนเลย กินมะขามเนี่ย ขามใบเขา
ได้ใส่เอา
ทิ้งขยะเลยลูกทิ้งขยะเลย1871เอา71สิ โอ้มัน เลขเดียวกันกับรถตู้ แอนกัน1817เนาะ เนาะ71โอ้ สิมุน
น้ำมัน
มาค่านับใบละ ใบ ลาไปทิ้งขยะให้แม่นะ ทิ้งขยะให้คุณยายเนี่ยเอ้ย ทิ้งขยะให้คุณยาย เก่งที่อย่างไรตัวบนแล้วเอาดิทิ้งขยะ ไปเลยค่ะ จ้า ยายจะคอยดูตรงนี้แหละคอยดูตรงนี้เราจะทิ้งได้ไหมจ้าจ้าโอ๊ยจ้าจ้าจ้าดูอยู่ค่ะอ่ะตอนนี้น้องเพชรมาดูน้องเพชรมานั่งดูกันพี่พลอยจะทิ้งได้ไหมไปเลยค่ะ โอ๊ยทิ้งขยะค่ะทิ้งขยะค่ะโอ๊ยค่ะค่ะค่ะดูอยู่ค่ะ ดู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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงขยะเราตบมือให้ตบมือให้พี่พลอยพี่พลอยตบฟังฟังฟังหนึ่งสอง นี่ด้วยค่ะ เย้อ้าวเดี๋ยวไม่ตบมือเลย เร็ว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  มา ว่านี่ว่าให้น้องขี้โกงไปเลยน้องว่าขอโทษแม่เลยขี้โกงไปเลยว่าให้แม่ว่าให้น้อง ปล่อยไหม บิวบิวบิว มาหันใส่สุดด้วยกันน่ะ แกบอกอันนั้นนี้ วันนี้มันโชคดีทีเดียว หาโมง
ย้อน
ระวังนะลูก พ่อกับแม่นอนละ นอนจะ2 โมง อ่ะพี่จอมยุทธ มองริบเลี้ยวแถวทิวพนา ใกล้ วันนี้วันพระบอก เมื่อวานนี่บอก ใกล้คำยำสนธยา ไปสารคามกับพ่อไหม โอ้ย ฉันสิไปหาหมอได้ไปสารคามเนาะเจ้าสิว่าสิแยกร่างไหมลูก หมอเขานัดคิวราชพฤกษ์ ส่วนสิไปหาหมอจักสิเวลาใดยามสิแล้ว จึงได้สิได้ไปแห่กันหลอนกะว่าทั้งสิแล่นไปโพ้นพิสัยขุนว่าใกล้ๆ ก็สิได้ให้แม่แตนแห่ให้คือเก่าหั่นล่ะข่อยว่า คือสิบ่ได้ดอก อันว่ามันเต็มบ่แม่นตัวนี่โอ้ยเนาะ จ้า โอ้อยู่ที่นอน โอ้กันนะโอ้กันเลยยินเสียงน้อง โอ้ อย่าไปอย่าไป <coughs> อย่าไปเด้อเจ้าอ่ะ เจ้าไปนั่นมัน อันนั้นเด้อนั่นเด้อ เอาทิ้งนะทิ้งนะทิ้งนะเอามาทิ้งใส่เนี่ยทิชชู่เนี่ยหนูอย่าแกะใส่บ้านอย่างนี้สิ เพชร เอามา ยายแกะให้ก่อนนี่เต็มบ้านแล้ว เนี่ยนั่งลงนั่งลงนั่งลงแกะอย่างนี้